สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับข้อมูล Ranger มาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับเอาเบื้องต้นนะ ตัวเจ้าบราวมืดนะครับอ่ะตอนแรกนะลุงยุทธบอกว่าอ่าดูไม่ค่อยเก่งมากนัก แต่เมื่อวานนะครับมันเก่งขึ้นอ่ะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าเกมเขาปรับได้นะครับอ่ะเห็นมีหลายคนบอกนะครับว่าตอนแรกเลยอ่ะที่เปิดได้เนี่ยเฮ้ยทดสอบแล้วดูมันแบบง่อยมากง่อยกระลอกจริงๆนะตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะใช้งานดีขึ้น อันนี้ผมได้เสียงยืนยันนะจากผู้เล่นบนท็อปตำนานสองท่านนะก็คือลุงยุทธนะครับแล้วก็คุณวัดคุณวัดบอกว่าได้มานี่คือเล่นค่อนข้างจะง่ายพอสมควรนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะ บางคนอาจจะแบบเอ้ยตัวนี้อาจจะไม่ได้มี combo เข้ากับทีมอ่ะตัวแบบนี้เราอาจจะไม่ชอบยังไงก็ได้ครับ ชอบก็เปิดไม่ชอบก็ข้ามครับ หรืออาจจะรอดูคนอื่นเขาใช้ก่อนนะว่าเฮ้ยมันเก่งแค่ไหนอ่านะครับแล้วค่อยเปิดนะครับอ่ะซึ่งตอนนี้ยังไม่ต้องเปิดนะยังไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่ม rate เนี่ยจะเป็นวันอังคารที่ สามสิบ ตอนสี่ทุ่มนะอาจจะรอดูสักนิดนึงก็ได้ครับว่าเขาใช้งานกันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดใช้งานแล้วโหดนะ ก็รีบไปจัดได้เลยครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ก่อนเลยนะครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะ ทั้ง ไลน์ Facebook Google Apple ครับ เติมถูกในเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับ แต่ว่าร้านลุงมีบริการพิเศษนะ แต่ว่าต้องเติมจากร้านลุงนะอ่านับให้ลุงจัดการได้เลยครับ จะเปิดกาชาให้เลยครับ หรือเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS นะ แต่ว่าต้องไปเติมครับ Ruby จากร้านลุงนะครับหรือแพ็ค Ruby คูณสองบางคนอาจจะยังไม่เติมนะ ก็สามารถที่จะไปเติมได้ครับ หรือว่าแพ็คอื่นๆอ่ะหรือว่าแพ็คเลือกเกียร์นะครับ แพ็คเลือกเกียร์นี่น่าจะเป็นวันที่หนึ่งพฤษภานะอ่ะราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับ ก็ไปเติมกันได้ที่ร้านลุงยุทธ Channel ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์นัดเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ ลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ทักแชทแล้วเงียบ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดนะครับ อ่ะดูข้อมูล Ranger กันนะครับอ่ะตรงนี้นิดนึงก่อน แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเรื่องของการโอนย้ายเชื่อมต่อไปยังบัญชีไลน์นะครับ ปรากฏว่ามี สี่ศูนย์สาม แล้วก็ไปโทษเกมว่าแบบว่าอ้าวทำไมให้ย้ายแล้วขึ้น สี่ศูนย์สาม นะครับ ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยใช้เบอร์ซ้ำผมเตือนไปหลายคลิปมากแล้วนะครับว่า สี่ศูนย์สาม เนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอกันเนี่ยสองเคสเลยหลักๆเลยนะครับก็คือ add เพื่อนเยอะนะครับหรือบางที add ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะก็โดนครับกับอีกอันนึงก็คือใช้เบอร์ซ้ำผมบอกไปแล้วนะครับของผมทุก ไอ ดี ที่เล่นเนี่ยแยกเบอร์หมดเลยโอ้โหเราเตือนกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้เบอร์ซ้ำเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะที่จะ ไอ ดี ทับซ้อนกันนะครับแล้วก็หลังๆก็มี สี่ศูนย์สาม ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งก็เตือนตลอดนะฉะนั้นเนี่ยถ้าแต่โอนย้ายนะครับบัญชีไลน์เนี่ยต้องให้มันว่างจริงๆอ่านะครับบางคนนี่ไม่ว่างไงแต่ว่าเอาเบอร์ไปสร้างเบอร์เดิมนะครับไปสร้างซ้ำนะก็ขึ้น สี่ศูนย์สาม ครับมันก็ต้องเป็นตามนั้นนะซึ่งเราแจ้งไปแล้วนะครับ อ่ะข้อมูล Ranger ประกอบการตัดสินใจนะครับตัวแรกก่อนมูนอ่ะผมรีวิวไปละเมื่อวานนะก็ได้ได้ว่ามีประโยชน์อ่ะมีประโยชน์อยู่สำหรับคนที่อ่าอาจจะเล่นทางบินอ่านะครับหรือไม่ก็ภาคพื้นอาจจะไม่ได้โหดมากนักเนี่ยเอามายืนขวางนะครับด้วยความสามารถเฮือกสุดท้ายไปแล้วกันนะอ่ะในส่วนของ status นะครับก็มีพลังโจมตีกายไม่ได้สูงเท่าไหร่นะอ่านะครับห้าแสนแปด แปดแสนหกนะครับพลังชีวิตเยอะหน่อยนะสิบล้านสิบห้าล้านนะครับก็จะเป็น hyper max เก้าดาว max นะอาจจะคงไม่มีใครปั้นไปถึงขนาดนั้นไหมเออนะครับ อ่านะครับ skill หนึ่งครับคืออย่างที่บอกว่าถ้ามีทะลุสนิดหนึ่งอ่ะโอ้โหตัวนี้จะกลายเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยใช้งานได้นะอ่ะ skill กว้างสองร้อยแปดสิบจุด cooldown skill เจ็ดวินะครับ อ่านะก็หลักๆเนี่ยก็ stun อ่ะเอาไปเล่นกับโหมด พี วี อี นะอ่าก็จะ stun ติดง่ายครับถ้า พี วี พี นี่ก็อาจจะต้องลุ้นซะหน่อยนะเพราะว่าไม่ทะลุด้วยนะครับอ่าส่วน skill สองครับเป็น skill buff ที่ไม่ได้ buff หน้าป้อมอ่านะครับก็เป็น buff ที่ไม่มีอะไรด้วยนะบอกมีไกลจริงๆนะกว้างสามร้อยห้าสิบจุด cooldown skill เก้าวิในร่าง hyper นะครับแล้วก็แน่นอนนะความสามารถ hyper เครื่องสุดท้ายครับก็เอามาดื้อด้านเจ็ดวินาทีอ่านะครับ ถ้าใครสมมุติว่าใครปั้นตัวนี้ hyper max เราเล่นทางบินนะส่งมาให้รีวิวได้นะเพราะว่า ไอ ดี หลักของผมเนี่ยกบไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี ลองเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี ลองผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนก็ได้เดี๋ยวผม ไอ ดี ลองเนี่ยเดี๋ยวรอเพิ่ม rate นะเดี๋ยวผมเปิดนะครับอ่ะส่วนตัวเจมผมยังไม่ได้ทดสอบนะ อ่ะตัวนี้คือข้อดีนะครับแร่ธาตุค่อนข้างจะน้อย ด้วยนะอ่านะก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะส่วนตัวเจมเนี่ย ก็ก็แร่จริงๆก็ถือว่า <laughs> ก็พอๆจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่ะตัวนี้ก่อนเดี๋ยวตัวนี้มันตำแหน่งยืนมันดีด้วยนะอ่าเป็นตัวชนใกล้ครับเคลื่อนที่ไวนะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ อ่าใช้คำว่าดีสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะใช้ Ranger ประมาณนี้นะแต่เอาตรงๆนะมี Ranger ที่เก่งกว่านี้อีกเพียบเลยอ่าเอาง่ายๆนะสมมติน้องๆเล่นกันใหม่ๆนะไปรอ collabo ดีกว่าครับเออตัวเก่งกว่านี้เยอะนะตัวพวกนี้คือเรียกได้ว่ามันนำมาใช้เฉพาะทางนะครับอ่ะตัวเจมครับเจมฐานเสือเป็นแบบพริบไฟครับตำแหน่งยืนอ่ะพอจะได้อยู่แต่คือที่ช้าสงสารนะผมสงสารเจมมากเลยนะออกมาก็ไม่มีอะไรครับ damage ธรรมดาเลยบ้านๆเลยครับอ่าลดแม่นยำอ่าลดแม่นยำ skill ลดแม่นยำธรรมดานะครับ skill กว้างสามร้อยสามสิบจุด cooldown skill สิบสองวิ นะครับนานตามปกติเลยนะครับส่วนอีก skill หนึ่งครับเป็น damage พิษ skill ใบยกเลิก ฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับก็ไม่ทะลุนะ skill กว้างอยู่แค่ น่าจะสามร้อยคนเดี๋ยวก่อนนะ ตัวเจมใช่ไหม skill หนึ่ง สามร้อยสามสิบจุดนะครับ skill สอง สามร้อยจุดโอ้โหจะแค่ไปไหนอะ cooldown skill เก้าวิในร่าง hyper ขึ้นไปคือตัวนี้เอาตรงไม่มีอะไรเลยยกเว้นว่าจะมาใช้เรื่องสุดท้ายนะถ้าเทียบมูลกับเจมส์นะมูลดูดีกว่าอ่าผมใช้เวลร้อยสี่สิบเนี่ยยังดูดีเลยครับ อันนี้คือดูไม่ดีจริงๆนะแต่ว่าตัวเลขเขาให้มาเยอะนะอ่าตัวเลขของพลังโจมตีนะครับพลังเวทโจมตีนะสองล้านสี่ สามล้านห้าก็คือ hyper max เก้าดาว max นะครับแต่อย่างที่บอกจะมีใครไปถึงขนาดนั้นนะส่วนพลังชีวิตเนี่ยหกล้านห้า เก้าล้านเจ็ดอ่าตัวเลขพลังโจมตีเยอะมากแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะมันมันแบบผมยกตัวอย่างไปแล้วว่าสมมติถ้าไปเทียบดราก้อนบอลเนี่ยตอนในยุคสมัยที่มันเพิ่งจะแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าขั้นสองอ่ะที่แบบตัวมันจะใหญ่ๆอ่ะคือพลังโจมตีคือแบบสูงมากๆเลยแต่ถ้าต่อยไม่โดนมันก็ไม่มีประโยชน์นะเอาจริงๆนะอ่านะครับฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกันครับตัวเลขให้มาเยอะครับแต่ตีไม่โดนตีไม่เข้ามันก็ไม่มีประโยชน์เอาไปทำอะไรไม่ได้เลยนะฉะนั้นเนี่ยก็ เน้นเฮือกสุดท้าย <laughs> เอางี้ด้วยเน้นเฮือกสุดท้ายไปแล้วกันนะอ่ะส่วนอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูบน top ตำนานกันเลยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวขอดูบน top ตำนานกันแล้วกันนะว่ามีการนำมาใช้บ้างหรือยังครับสำหรับตัวใหม่นะครับคืออย่างที่บอกครับว่าอันนี้เริ่มมีแล้วอ่ะชังกะรี่อย่างที่บอกอันนี้ก็เป็นสายทดสอบอยู่เหมือนกันนะคือด้วย Ranger มันมันดีเต็มไปหมดแล้วทาง combo มันแน่นๆตึงๆนะฉะนั้นเนี่ย Ranger ตัวใหม่มาถ้าเกมไม่ buff หรือไม่มีอะไรพิเศษเนี่ยมันแทรกยากแล้วมันก็จะขายไม่ได้นะโอ้โหไอดีนี้คือดาบ ราชาจระเข้ตึงๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวแพ็คมารอดูแล้วกันนะว่าเราจะได้ยนยนโฉมนะครับจะได้ใช้กันหรือเปล่านะไม่รู้นะจะออกอะไรครับดับราชาจระเข้หรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นอื่นๆอ่ะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำเกียร์ใหม่ก็เลยคิดว่าน่าจะเนี่ยไม่ดาบจระเข้ก็อ่าแส้นะครับ อ่าแส้มังกรนะครับอ่ะในส่วนของ ตัวบราวมืดนะครับเป็นว่องไวนะครับอ่ามีพลังโจมตีกาย อ่าเก้าดาว max นะครับอยู่ที่สองล้านแปดอ่ะตัวเลขค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าสมมุติทำเป็น hyper max อ่ะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ คือตัวเลขก็ค่อนข้างจะสูงแต่ก็อย่างที่บอกแล้วนะสูงแต่ถ้าตีไม่เข้าตีไม่แม่นมันก็อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอ่ะ hyper max ล้านเก้าโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเยอะนะถือว่าเยอะนะครับในส่วนของพลังชีวิตนะครับ hyper max นะครับอยู่ที่หกล้านเก้าอ่าถ้าเป็นเก้าดาว max ก็สิบล้านอ่ะถือว่าตัวเลขก็ได้อยู่นะตำแหน่งยืนอาจจะไม่ดีหน่อยผมยังไม่ได้ทดสอบนะตอนนี้เป็นช่วงอ่ายืมรีวิวอยู่นะครับอ่านะครับก็กำลังขอ add ไอ ดี อยู่นะเพื่อที่จะนำมาทดสอบนะครับอ่าอยู่ที่ว่าเดี๋ยวดูกันนะจะได้เป็น ไอ ดี ไหนนะครับแร่ธาตุถือว่าโอเคนะก็ไม่ได้เยอะมากมายนักนะครับอ่าใช้ในเดือนนี้ก็สบายๆนะ skill หนึ่งนะครับก็เป็น skill ที่ buff buff นะป้อมอยู่แล้วเออตัวเจ๋งนะครับก็ใช้ skill แม่นยำ skill buff พื้นฐานมากจริงนะครับก็สามร้อยสามสิบจุด cooldown skill สิบสองวิเลยนะครับ อ่าส่วน skill นี้เป็น skill หลักอย่างที่บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมันทำมาในทรงแบบบาวล็อกไปเลยอ่ะโอ้โหมันขายได้แน่นอนครับเพราะว่าบาวล็อกนี่คือค่อนข้างจะเป็นตัวโดดเด่นในเรื่องของ damage ตึงๆนะก็จะเป็น damage ทะลุครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff อ่าหยุดหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์นะครับด้านลบนะก็คืออ่าศัตรูจะไม่สามารถลบล้างพวก buff เสียต่างๆได้นะครับ Ranger เราก็จะยิงเข้าโดยง่ายเลยนะครับแล้วก็ลดต้าน skill ของศัตรูเนี่ยอันนี้คือมันเป็น อะไรที่โหดมากในยุคนี้นะครับแล้วก็ลดสูงมากนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ด วินาทีนะครับตรงนี้เนี่ยคือทั้ง พี วี พี แล้วก็โหมดอื่นๆเนี่ยน่าจะส่งผลเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะอย่างที่บอกครับยุคนี้พอมีเกียร์โดนแน่นอนปุ๊บเนี่ยใส่ต้าน skill กันตึงครับพอลดต้านเยอะ Ranger ตายง่ายจริงๆเนี่ยย้อนไปตั้งแต่ยุคอาม่าเลยนะตอนที่ผมเอาอาม่าเนี่ยไปตีกับ อ่ามายากล อ่าน่าน่าจะประมาณนั้นครับ อ่าค่าต้าน skill ต่างกันเล็กน้อยเนี่ยตัวไหนมีต้าน skill สูงกว่ามันมีผลนะมีผลแพ้ชนะครับในยุคหนึ่งที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยยิ่งปัจจุบันก็เหมือนกันครับอ่าต้าน skill เยอะนะครับมีผลนะค่อนข้างจะมีผลเลยนะครับในกรณีที่มีเกียร์โดนแน่นอนนะตัวนี้มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยน่าสนใจแต่อย่างที่บอกถ้าเกมไม่ buff ออกมาแบบดาดๆเลยอะใช้พื้นบ้านเนี่ยครับมันก็ไม่ดีอะไรมากมายนักนะเพราะว่า skill ดูแล้วไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษจริงๆนะ อันนี้ก็เลยอย่างที่บอกครับว่าถ้าทำทรงมาเป็นเบาแล้วก็คือเฮ้ยเอามาจัด damage หนักๆเนี่ยมันก็โหดแน่นอนครับเพราะว่ามี last attack ด้วยคือ skill buff ตัดทิ้งไปเลย buff กากๆเลยไม่มีอะไรเลยนะก็ไปเด่น damage อย่างเดียวนะครับอ่ะส่วนความสามารถ hyper แน่นอนครับ combo ตัวอื่นมันดีตลอดกาลอยู่แล้วอ่ะคือถ้าเกิดช่วงไหน buff ก็ติดค่อนข้างจะโกงนะอาฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดแฝงให้มันติดเยอะๆก็ดีนะนี่ยิ่งได้เป็นร่างโคลนนะครับก็ดีที่สุดอ่ะถือว่าเป็นโชคดีของแชงกรีไปนะอ่าทีมก็จะโหดขึ้นมาชัดเจนนะมาส่วนลุงยุทธนะอ่าลุงยุทธตอนที่เปิดกาชาซัดไป เก้าพัน ruby ครับแล้วก็เลือกมานะครับอ่านะครับอ่าเบื้องต้นรายละเอียด Ranger ผมยังไม่รู้อะไรเลยนะยังไม่ได้เห็นหน้าตานู่นนี่นั่นนะครับอ่านะลุงยุทธก็อ่าตอนที่เปิดได้แล้วทดสอบก็จะเพิ่งทดสอบแหละก็เลยอาจจะไม่ดีนะแต่พอมาถึงล่าสุดแล้วพอมีเกียร์นู่นนี่นั่นตรงนะก็สบายเลยครับอ่าเรียกได้ว่าลุงบอกว่าดีขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนมากๆครับอีกคนหนึ่งก็คือคุณวัดนะที่บอกชัดเจนเลยนะครับว่า เวลานำมาเล่นเนี่ย เวลาทดสอบอ่ะส่วนใหญ่นะ Ranger ตัวใหม่เราจะรู้สึกได้เลยครับว่าเกมมันเองแบบเฮ้ยชนะง่ายขึ้นเออเจอทีมแบบนี้ชนะง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้อ่ะแต่ว่าเกียร์ก็ต้องถึงนะ อ่าแต่ damage ใส่เกียร์แบบนี้โหหนักอยู่แล้วนะหนักอยู่แล้วนะครับอ่ะฉะนั้นเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่านะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าดูดีสุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดกาชากัน พอติ่มติ่มหน่อยผมอยากได้นะผมอยากได้นะครับก็เดี๋ยวรอเพิ่ม rate ดีกว่าอ่ะเปิดกันสัก สิบห้าใบพออยากได้อยากได้ ไอ ดี หลักนะอยากเปลี่ยนทีมกับเขาบ้างครับเออไปมา ไอ ดี หลักนี้จะมาบินนะสัปดาห์นี้คือเอ่อพอผมรีวิวปุ๊บเนี่ยอ่ะบินต่อไปเลย ใช้บินต่อไปเลยครับเออนะครับแล้วก็ไปเล่นที่ ไอ ดี สี่อ่ะทำคลิปให้ดูไปแล้วนะ คือ มันก็เล่นง่ายดีอ่ะ อ่านะครับ ประมาณว่าขี้เกียจเล่นนะเอาจริงๆอารมณ์แบบขี้เกียจมานั่งยื้อแล้วว่าเดี๋ยวนี้คือแบบว่าใน Master สามอ่ะมัน เจอแบบว่า combo แบบตึงๆแล้วบางทีก็ขี้เกียจอะเล่นรอบนึงนานเหลือเกินนะเออต้องมานั่งคัดทีมตีครับเดี๋ยวนี้ Master สามคือมันก็ตึงเยอะแล้วแต่จริงๆเนี่ยมีทีมที่โอ้ไม่เอาแล้วนะ อ่าไม่เอาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับอย่างเงี้ยผมเอามาเล่นง่ายๆแต่เดี๋ยวเปิดได้ตัวใหม่ก่อนเนี่ยเอาเนี่ยมาเฮือกสุดท้ายนะครับแล้วก็นี่ขุด Goblin Slayer มาเฮือกสุดท้ายนะครับแล้วก็เล่นบินสองตัวเออถ้าเกิด ไอ ดี นี้ผมมีสมมุติว่ามีโคนี่บินนะครับตัวโคนี่บินคริสต์มาสแล้วทำเก้าดาว max เนี่ยโหป่านนี้ผมขึ้นตำนานไปแล้วนะอ่ะส่วนตัวนี้ระวังให้ดี หนีก่อนโอ้โหแล้วลงทุนด้วยนะอ่ะผมหนีก่อนตอนนี้เหมือนมันมี bug เดี๋ยวมันหันมาตีป้อมแตกกระจุยเลยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับผมกด auto สบายๆเลย นี่นะครับเพราะว่าทีมภาคพื้นของ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยมันถือว่าก็ค่อนข้างจะ ได้อยู่แล้วนะครับ อ่าเนี่ยดูนะข้างล่างครับติดเฮือกสุดท้ายนี่เพราะเราไม่เน้นเกียร์อะไรมากมายเน้นเอามาเฮือกสุดท้ายครับแล้วก็ให้ข้างบนบินไปตีป้อมนะครับแต่มันจะตีช้านะคือมันจะไม่เหมือนอ่าตัว โคนี่มาสเตอร์อ่าโคนี่คริสต์มาสนะครับเนี่ยนานครับนานต่างกันเยอะมากจริง มันก็เลยยังเทียบไม่ได้นะจริงๆผมเล่นพื้นดีกว่าแหละนะ อ่าแต่ว่าอันนี้คือเรียกได้ว่า คือ เล่นแบบเอาจบไวๆแล้วก็ไปเล่นต่อ ไอ ดี สี่ ประมาณนี้ เออผมก็เลยแบบโอ้ไม่ได้จัดตัวนี้เริ่มเห็นกลับมาเยอะแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมลองดูเผื่อเผื่อจะเห็นในคลิปนี้นะครับว่าลำนำนะคือไหวพริบมันลำนำมันตีป้อมแตกไวเฉยเลยครับจริงๆไม่น่าจะเป็นได้ขนาดนั้นนะอันนี้คือเรียกได้ว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ ระบบกงระบบเกมนะไปหมดแล้วครับ ก็ต้องรอแก้คงแก้ไขกันนะครับ อ่ะนี่นะยิ่งถ้าเกิดเราแบบว่า นี่นะครับไปยืนเฮือกสุดท้ายกันอยู่ข้างหน้าดูดินี่ครับตายก็เฮือกสุดท้ายครับพี่ก็ข้ามมาไม่ได้ครับ อ่ามีแค่กระโดดข้ามนะสามารถที่จะกระโดดข้ามได้นะครับเอเดนน่ะกระโดดข้ามได้ อ่าส่วนผลักไปยังแนวหลังเนี่ยเหมือนจะผลักไม่ได้มั้งนะมันน่าจะได้แค่ข้ามมานะครับ อ่าเรียกได้ว่าเฮือกสุดท้ายก็คืออ่ะเดี๋ยวไว้ผมค่อยทดสอบอ่ะมีใครโดนมาบอกซะหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ อ่านะว่าแบบเฮือกสุดท้ายเนี่ยมันสามารถโดนผลักไปยังแนวหลังได้ไหมอ่าอย่างเช่นตัวเรมนะครับหรือว่าตัวของซิลฟี่ครับเดี๋ยวไปอ่านดูความสามารถก็ได้ อ่านะผมไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันนะคือเพิ่งขุดมาใช้ครับเฮือกสุดท้ายนะครับ อ๋อมันก็ไม่ได้แจ้งอะไรมากมายนะในในข้อมูลเกมเขาก็แค่บอกอ่ะเดี๋ยวผมอ่านข้อมูลเกมให้นิดนึงแล้วกันนะว่าความสามารถในส่วนของ เฮือกสุดท้ายนะครับ อ่าความสามารถเฮือกสุดท้ายเนี่ย อ่านะครับเขาบอกว่านะครับพลังโจมตีกายจะเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษตัวเลขมันบวกสิบห้าไม่น่าจะประมาณนั้นนะอ่ามันจะตีธรรมดานะครับด้วยความรุนแรงพิเศษนะครับอ่าเพิ่มพลังโจมตีกายนะครับเพิ่มพลังโจมตีเวทในการตีธรรมดานะแล้วมันก็ไม่ได้แจ้งอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันจะสามารถโดนอะไรหรือไม่โดนอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันยืนดื้อด้านครับก็คือทำทำอะไรก็ไม่น่าจะทำอะไรมันได้นะคือดาบง damage ทำอะไรไม่ได้ครับกระโดดข้ามนี่กระโดดข้ามได้นะเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับแต่ส่วนผลักไปยังแนวหลังนี่เหมือนผมจะยังไม่เห็นนะ อ่านะแต่ว่าเพิ่งนำมาเล่นครับส่วนใหญ่จะเน้นมาบินอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวดูอ่ะโอเคเดี๋ยวทดสอบกับทีมนี้ทีมสุดท้ายนะครับมาดูกันว่า เมื่อนะครับอ่าเฮือกสุดท้ายขึ้นมามันจะโดนผลักไหมคือถ้าไม่โดนผลักเนี่ยมันก็เกรียนอยู่นะ อ่ามาเดี๋ยวดูกันนะครับว่า เฮือกสุดท้ายขึ้นแล้วครับจะมีโดนครับ ซิลฟี่นะครับผลักไปยังแนวหลังบ้างไหม อ่ะพัดพัดก่อนพัดก่อน โอ้จะทงทดทดลองทดสอบครับไม่ทันเห็นเลยครับ อ่ะดันเขาไม่ออกเลยพี่ เห็นเรื่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้อย่างเดียวแล้วนะอ่ะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยดีกว่าเออดูตรงแล้วถ้าจะแพ้แล้ว อ่ะไปตีป้อมแตกเฉยเลยนะครับ อ่ะผมดูไม่ทันนะอ่ะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเฮือกสุดท้ายเนี่ยมันสามารถที่จะโดนผลักจากเรมหรือซิลฟี่ไหมอ่ะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เห็น มากนักนะครับอ่ะเดี๋ยวลองหาอีกทีมนึงดีกว่า อ่าจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อ่ะทีมเมื่อกี้ผมรีบทิ้งไปทำไมนะเจอเรมนะครับอ่ะเรมอ่ะมาโอเคเรมเป็นตัวผลักค่อนข้างจะดีแต่เขาไม่ได้ใส่เกียร์โดนแน่นอนว่ะอ่ะเดี๋ยวผมสลับทีมนิดนึงเออจะได้เอา กองหน้าวิ่งมาไวๆนะครับ อ่าผมสลับทีมผิดนะ อ่านะเพราะว่าตัวมูลทหารเสือนี่ค่อนข้างจะเคลื่อนที่ไวพอสมควรนะครับ อ่านะแล้วธาตุนี่อันนี้กันง่ายด้วยนะไฟต้องไปโดนน้ำนะครับ ไปอ่ะบัฟวิ่งไปเพื่อน ไปยิดไปหน่อยดิ อ้าว หายไปไหน ดูทรงแล้วน่าจะผลักได้แล้วล่ะมั้งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกอบลินไซเยอร์อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะกอบลินไซเยอร์ยืนขวางอยู่ โดนผลักได้สิ ว้าวุ่นอีกแล้วครับ เอออ่ะนะ แสดงว่านะครับ อ่าในส่วนของการรับ damage อ่ะอันนี้คือรับ damage ได้นะครับ แต่ผลักไปยังแนวหลังเนี่ย โอ้โหเหมือนน่าจะผลักได้เนอะเฮ้ยอันนี้มันก็ไม่ตึงแล้วอะดิ อย่างนี้ก็ไม่ตึงแล้วสินะเออดูทรงแล้วไม่น่าจะตึงแล้วนะอ่ะเบื้องต้นประมาณนี้เหมือนเห็นแล้วว่ามันผลักได้นะครับโดนที่สุดท้ายแล้วแบบโอ้โหไม่ดีนะจริงๆน่าจะไปยืนขวางได้นะครับ อ่าก็ถือว่าถ้าสมมติผลักไม่ได้มันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่มันก็ได้แค่ว่าแบบไปยืนขวางนะรับ damage นะอ่ะเท่าที่ดูเบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้อ่ะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยใครที่ทดสอบแล้วชัดๆมาบอกหน่อยนะอ่าเพราะว่าตัวเครื่องสุดท้ายผมไม่ได้ใช้นานมากเลยจริงๆเออแล้วพอใช้บินนี่คือผมต้องไปโฟกัสที่บินตีป้อมอ่ะกับการใช้ item นะก็เลยจะไม่ได้ดูรายละเอียดมากนักนะครับอ่ะข้อมูล Ranger ประมาณนี้ครับใครอยากได้ก็ไปรอเพิ่ม rate นะครับในวันที่สามสิบตอนสี่ทุ่มอ่ะวันอังคารนะสามสิบตอนสี่ทุ่มนะเพิ่ม rate ก็อ่าไปจัดกันนะอ่ะส่วนเกียร์ก็มันเป็นเกียร์กบนะ อ่านะรอบปกติก็จะเป็นเกียร์กบครับก็จะเพิ่ม rate เช่นเดียวกันนะเกียร์กบเนี่ยที่แบบใช้ดีจริงๆมีนะไม่ใช่ไม่มีนะตอนที่ผมทำคลิปของทางการเนี่ยคือบางชิ้นมันใช้ดีจริงนะบน top ตำนานเนี่ยยังมีคนใช้กันอยู่เลยนะครับอ่าเพราะว่าถ้าไม่มีเกียร์แบบทางตรงนั้นโดยตรงเนี่ยเกียร์มันถือว่าใช้ได้ดีอ่าเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวอีกทีแล้วกันนะมันมีดีเฉพาะบางชิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดให้เอาจริงจังนะก็เน้นเหมือนเดิมครับไปเปิดเกียร์ collabo นะหรือว่าแบบเป็นเกียร์รอบพิเศษที่มันมีโดนแน่นอนจะดีกว่าคือเกียร์กบมันไม่มีโดนแน่นอนนะมันก็จะเป็นลักษณะของเกียร์เสริมอย่างเช่นเกียร์ตกแต่งเงี้ยบางชิ้นนะอ่าเกียร์ป้องกันบางชิ้นนะครับอ่าบนเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เห็นแบบๆเนี่ยบน top ตำนานก็มีนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูทิ้งท้ายกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปดูเนี่ย สามทีมใช่ไหมเห็นมีการใช้ เกียร์กบอยู่กับ Ranger บางตัว นะครับอันนี้อย่างนี้นะครับ อ่าหมวกห้องตัวเรียวนาดอะไรประมาณนี้นะยังมีใช้อยู่นะคืออย่างที่บอกมันดีครับเป็นแบบเป็นดีแบบทางเสริมอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ตกแต่ง นะครับอ่าหรือว่าช่องกลางบางชิ้นนะก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ดีจริงนะฉะนั้นนะใครอยากเปิดนะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับ ไอ ดี ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะไลน์ Facebook Google Apple ครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS นะอ่าแต่มีบริการพิเศษที่ต้องเติมจากร้านลุงนะครับ Ruby เติมเยอะลดเยอะแพ็กเกจ Ruby คูณสองอ่ะแพ็คต่างเกี่ยวกับ Ruby นะให้ลุงเปิดกระชากได้เลยครับเดี๋ยวเก็บ Ruby เอาไว้ให้ที่ iOS นะครับอ่ะเดี๋ยวโปรโมชั่นใหม่มาแพ็คเลือกเกียร์นะต้องรีบไปจัดกันที่ร้านลุงเลยนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับทักแชทแล้วเงียบ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ at sign ลุงเก้าแปดแปดอ่ะช่วงนี้อดใจรอกันนิดนึงมันยังอยู่ในช่วงปลายเดือนอยู่นะอ่านะครับก็รอดูก่อนครับเผื่อ Ranger นะครับจะเก่งขึ้นมากกว่านี้ได้อีกอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้การันตีแล้วนะครับว่าเฮ้ยเก่งขึ้นจริงๆอ่าบน top ตำนานก็เห็นแล้วนะครับว่ามีการนำมาใช้เบื้องต้นยังไงเขาต้องทดสอบอยู่แล้วนะอ่าถ้าทดสอบแล้วดีนะครับก็เดี๋ยวมีการนำมาใช้นะเพราะว่า combo คู่กันนะครับตัวหนืดกับหยุดห้าวินาทีเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงให้เห็นนะอ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าทิศทางการจัดทีมจะเป็นยังไงครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ